ฉันร้อนจัน เอาน้ำแข็งมาถูหลังให้ฉันหน่อย หัวเราะอะไรวะ <laughs> ไปที่อื่นได้แล้ว
ไอ
ใส่ปวดขาก็เลยนั่งพักกัน
ทำไมต้องถ่าย
จะได้เข้ากับคำพูดไง
อ๋อ
เหมือนบรรยายใต้ภาพอย่างเงี้ย
ตอนนี้เราขาดหายการติดต่อจากคณะใหญ่ไปหมดแล้ว ทิ้งมาไกลมาก
ไม่แน่ คลิปวิดีโอนี้อาจจะเป็นคลิปวิดีโอสุดท้าย
สุดท้าย
ฉายเข้าไปบนนู้นสิ
ถ้าเกิดว่ามีคนมาพบเจอวิดีโอ
ซูมซูม
อะไรนะครับพี่
นี้
อ๋อเออ
ซูมเข้าไปบนนู้นสิ
ไปบนนู้นเราจะแพนตามมือพิษไปเรื่อย
เออ สวยว่ะ
ยัง
อ๋อ
จะเจออะไรเนาะ อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
ผมเป็นลิงเท่ว่ะตอนเนี้ย
อุ้ย อุ้ย
เลยไปแล้วเขาให้ดูตรงหนูน
อ่ะปล่อย
ซูมดิซูม X10 ซูมได้เหรอโอ้โหซูมได้เว้ย
ปื๊ด ปื๊ดนั่นคือยอดเกี่ยวอะไรกับเราบอกว่าพิษ
สามพี่น้อง
สามพี่น้องคืออะไร
คือยอดสามพี่น้องไง
ละแค่มีสามก้อนก็เลยสามพี่น้อง
ใช่
ตอนนี้มีเลียงผากำลังเดินลงมาจากป่า
อะไรนะน้ำฝนได้ยินเสียงอะไร
เลียงผาลงมาจากป่า อยู่ข้างหลังมึงอะ แหวกยากมาแล้ว
โอเคเท่านี้เราหวัง
ฮะ
จัน ฉันหนาว
จบเถอะ จบเถอะจัน จบเถอะจัน จบนะ